พี่น้อง เบิ่งพาเขาสวนบักแตง น้อยๆนึงดอกปลูกกินพี่น้อง เป็นหน่วยดีดีแม่บักแตง นะเบิ่งติละมีแต่หน่วย ปลูกกินหน่อยๆ ปลูกสวนข้างๆบ้าน อันนี้ก็ผักขะแยะ ผักขะแยะปลูกในหล่อรถเด้พี่น้อง หล่อรถก็มีประโยชน์อยู่เด้อปลูกผักขะแยะก็ได้ เบิ่งพู้น บักพร้าวก็เป็นหน่วย ยายข่อยมีฮอดต้นกระท่อมแหม กล้วยไม้เลางามงาม เลาปลูกข้างข้างเรือนเลาดอกพี่น้องเลาพอได้ ปลูกพอได้เบิ่งคนเฒ่า เห็นบ่บักม่วงเบา กำลังเป็นหน่วยบ่ทันพอกินอยู่ บ่ค่อยจับแหมโลน ที่จริงดกดกคือเหลือหน่อยแท้ เบิ่งงามบ่ บอนเลาคืองามแท้ มีหลายอย่างอยู่เด้อบอนเด้อ ขายอยู่เด้อพี่น้องขาย เจ้าของเลาบ่อยู่เจ้าของเลาไปชลบุรีเดี๋ยวข่อยมาลักถ่ายรูปก่อน มาลักถ่ายรูปเอาสวนดอกไม้ลาว ลง YouTube แหน่จักหน่อยบ่ได้เฮ็ด YouTube อันนี้ก็เป็นใบกระท่อมอีก จักเลาปลูกอิหยังยาย เบิ่ง บอนเลามีแต่ด่างๆเดะ หลายแรง อุ๊ยพี่น้องต้นอิหยัง <laughs> ข่อยบ่ฮู้เด้อต้นอีหยังบุ เบิ่งผักกาดเรา งามงาม เรามีเบิดซุอย่าง ยายข่อย เราเราเป็นคนมักปลูกแหม บ่ให้ดินว่างเลยคันดินว่างมันเกิดหญ้าแล้ววะ นี่ อันนี้ก็งามงามไม้ประดับเรานี่ต้นไม้ประดับเรานี่ เราขายอยู่ว่าว่า ผู้ใดสนใจเด้อทักมาเด้อเบอร์นี่ล่ะ คอมเมนต์มาคอมเมนต์มา เดี๋ยวสิส่งให้ พู้นอุ้ยหลายอย่างแฮง จักอีหยังแน่ๆพี่น้อง บักนาวเราคือบ่เป็นหน่วยปีนี้แหม มันโลน บ้านพี่น้องเป็นโลนบ่ บักนาวยายข่อยโลนโลน เบิ่ง เอาเจาะแอะแจะเราเฮ็ด เบิ่งตะเปาะตะแปะน่ะ อุ๊ย งามงาม กระถางน้อยๆเราก็เฮ็ดไว้ นี่ต้นอีหยังนี่ เจ้าของเราบ่อยู่ข่อยมาลักลักลักถ่ายเอารูป จักอีหยังต่อหยัง สวนเพิ่น หญ้าก็ขึ้นแล้วเด้พี่น้องยายเลาบ่อยู่แหม มีหลายอย่างแฮงของเรา คันแม่นช่วงแรกๆ เลาคือสิได้เงินอยู่ดอก ช่วงนี้คือสิบ่มีผู้ซื้อเนาะ เขามีกันเบิดแล้วบ่
ซื้อคือเก่าแหล้ว
<laughs> ซื้อคือเก่าวะ ซื้อก็มาซื้อนำยายข่อยนี่เด้อเลาอยากได้เงินเลาอยากได้เงิน เราว่าเราอยากได้เงิน เราเห็นเขาได้เงินแล้วเบิ่งในโทรอันทัศน์เนี่ย แล้วก็เลยเฮ็ดนำเขาบัดเราเฮ็ดแล้วฮะผู้สิซื้อนำเล่าก็บ่มีพี่น้องเอ้ย ข่อยก็เลยต้นเล่าอยู่ เขาว่าหยังเพิ่นก็เฮ็ดก่อนหมู่ แต่ว่า เพิ่นก็ว่าต้นกระท่อมเพิ่นก็ปลูกก่อนหมู่เด้ แล้วก็ว่าสิขายเอาเงินคักๆ ขายยาก หรือว่ามันปลูกหน่อยบ่ แล้วปลูกสองสามต้นหนึ่งดอกกระท่อม เอาพี่น้องคลิปนี้เอาซ้ำนี่ละเนาะ อย่าลืมเด้อค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่ ช่องยายเพ็ญบ้านสวน กดกระดิ่งพร้อมพี่น้องเดี๋ยวสิบ่พลาดคลิปหน้า สวัสดีค่ะ